พามาร้านอาหารเกาหลีที่เปิดถึงหกโมงเช้าถูกใจสายกินดึกแน่นอนร้านชื่อว่า
ถูก ร้าน
hangang อยู่ใน korean town มาจนสุดทางจะเจอร้านเลยเมนูอาหารมีให้เลือกเยอะมากวันนี้จะมาลองเซตสุดคุ้มอาหาร
เดิน เมนู แต่ อาหาร
ห้า เมนูในราคา หนึ่งพัน บาทอาหารในเซตเนี่ยกินกันได้
อา
สามถึงสี่ คนก็ไม่ต้องย่างเองไส้ย่างคือน่ากินมาก
แล้ว เอง
เครื่องเคียงก็เยอะมากแถมยังเติมกันได้แบบไม่อั้น จานแรกมาแล้วหมูสามชั้นย่างกับไส้ย่างต่อที่โดชิรักข้าวกล่องสไตล์เกาหลีราดซอสลงไปแล้วก็เอามาเขย่าให้เข้ากันกินมากมามีให้เลือกระหว่างบูโกกิหมักโคชูจังจะเอาเป็นซี่โครงหมูหมักก็ได้ก็จะมีซุปเต้าหู้อ่อนที่ดูแสนจะเข้มข้นซุปหอยตลับซุปหอยจะเป็นซุปใสแต่รสชาติจัดจ้านมากจริงๆที่ร้านเนี่ยอยากจะมาลองกินตั้งนานแล้วเขาว่าไส้ย่างที่ร้านคืออย่างเด็ดพอได้ลองก็บอกเลยว่ากรอบนอกนุ่มในเพลินมากแถมไส้ก็ไม่มีกลิ่นที่เขาปิ้งย่างมาให้มันดีแบบนี้นี่เองย่างมาได้อร่อยลงตัวแถมหัวก็ไม่เหม็นต่อที่หมูโบโกกิหมักโคชูจังมากินกับข้าวกล่องเกาหลีหมูหมักมาได้เข้มข้นส่วนข้าวกล่องเกาหลีก็หอมกลมกล่อมที่ผมชอบแบบสุดๆก็คือเครื่องเคียงเขาเติมกันได้แบบไม่อั้นเนี่ยแหละเติมไม่อั้นแถมยังอร่อยสไตล์เกาหลีแท้ๆใครที่มากันหลายคนห้องส่วนตัวเขาก็มีนะให้เลือกทั้งห้องเล็กและห้องใหญ่สนใจก็มาลองเขาเปิด
มา รา น่ากินถัด หมู หรือ และ กับ เอาจริง ก็ เคี้ยว ร้าน คือ มา เอา หมู และ และ มี ใคร ร้าน
สิบโมงครึ่งถึงหกโมงเช้าเมื่อไหร่ก็แวะมา
หิว